การทำจดหมายขอบคุณผู้สนับสนุนงบประมาณนะครับ มา คำอธิบาย การทำจดหมายขอบคุณเนี่ยเป็นหน้าที่ของประธานนะครับ ตั้งแต่เขียนจดหมาย โอ้เขียนคนมาเขียนผิด เขียนจดหมายนะครับเซ็นรับรอง แล้วก็เตรียมของที่ระลึกด้วย ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้เป็นภาพถ่ายรวมในค่ายนะครับ พร้อมกับตกแต่งให้สวยงาม แล้วก็นำไปส่งพร้อมกับของที่ระลึกนะ ก็จะเป็นจดหมาย1ฉบับ แล้วก็ของที่ระลึก1อย่าง ส่งเข้าไปให้กับ ผู้ที่ถวายให้กับเรา แล้วก็รายชื่อที่อยู่ผู้ถวายงบประมาณเนี่ยสามารถติดต่อเอาได้ที่ตำแหน่งการเงินนะครับ ตามที่การเงินเลยถ้าการเงินไม่เอามาส่งให้ประธานก็ต้องไปตามเอาเองนะ โอเค หัวข้อสิ่งที่ต้องเตรียม มี4อย่างด้วยกัน ก็คือ 1. จดหมายขอบคุณ จดหมายขอบคุณ 2. ของที่ระลึกตัวอย่างผมใช้เป็นภาพถ่ายรวมในค่ายพร้อมตกแต่งให้สวยงาม 3. ซองสวยๆ แล้วก็หอมๆด้วยนะครับ 4. รายชื่อผู้ถวายพร้อมที่อยู่ มาทำยังไงกันบ้าง มาดูกัน 1. จดหมายขอบคุณ เขียนแบบนี้กันนะครับ มา หัวกระดาษตรงนี้ ดูตรงที่กระดาษ หัวกระดาษเนี่ย ก็จะเขียนเป็นแบบนี้เลย เป็นอนุชนสภาคริสตจักรเพื่อกิตติคุณแห่งประเทศไทยภาค 7 และตามด้วยที่อยู่ของสำนักงานภาคนี่ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช้ตู้ปนแล้วนะ เห็นว่าไม่ใช้ละ ต่อมาก็เป็นวันที่เขียนจดหมาย ก็เขียนวันที่ไปวันที่เราเขียนจดหมายขึ้นมาคือวันไหนก็เขียน แล้วก็เรียนผู้สนับสนุนงบประมาณนะก็ถึงใครแล้วก็ อาจจะเขียนผู้สนับสนุนงบประมาณไปเลยก็ได้ หรือถ้ามีชื่อเจาะจงไปเลยเนี่ยก็จะยิ่งดีนะ ก็ตามด้วยเรื่องขอบคุณการสนับสนุนงบประมาณ ให้งานฝ่ายอนุชน MTCMA แล้วก็เขียนขอบคุณไป แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่ ประธานเขียน เข้ามาว่าจะขอบคุณ เรื่องอะไรบ้างอย่างเงี้ย สุดท้ายเป็นวรรคสุดท้ายย่อหน้าสุดท้ายตรงนี้จะเป็นการแบบกล่าวอวยพรนะ ว่า เราขอพระเจ้าอวยพรคุณนะที่คุณเข้ามาช่วยกับเราหลายๆอย่าง แล้วก็ เขียนเป็นคำอวยพรให้กับเขา สุดท้ายก็เป็นการเซ็นรับรอง ว่ามาจากใครนะ ก็คือประธานนี่แหละประธานเป็นคนเซ็น แต่นี่เป็นสมัยที่ผมทำ คือประธานไม่อยู่นะ ผมก็เลยต้องมาเขียนเอง ก็คือตอนเป็นเลขาอยู่ ก็เลยต้องมาเขียนเอง โอเค สุดท้ายก็อาจจะเป็นอื่นๆนะ ตอนนี้ผมก็ได้แนบเอาไว้ว่าเชิญชมภาพวิดีโอของค่ายอนุชน My Love for You ได้ที่ Facebook แฟนเพจอนุชน Hmoob CMA ก็ให้เขาไปติดตามดูได้ถ้าเขาอยากจะชมวิดีโอนะ จดหมายก็เขียนเท่านี้ ง่ายๆ ต่อไป 2 ของที่ระลึก ของที่ระลึกก็คือแบบนี้นะครับ ที่ผมเคยทำเอาไว้ ตัวอย่างจากค่าย My Love for You ก็ใช้ภาพถ่ายรวมของทุกคนนะ พร้อมกับตกแต่งให้สวยงาม ตกแต่งให้สวยงาม แล้วก็นำไปให้ร้านถ่ายภาพทั่วไปเนี่ยพิมพ์ให้ตามจำนวนที่ต้องการ ซึ่ง ใช้งบประมาณไม่เยอะนะ แค่ 200-300 ก็ น่าจะพอแล้วแหละ 200-300 บาท พิมพ์ได้รู้สึกว่าจะเยอะอยู่นะ เป็นของที่ระลึก เล็กๆน้อยๆ ต่อไปก็เป็นซองจดหมายนะครับ เราก็ควรที่จะใช้ซองจดหมายที่ มีกลิ่นหอมสีสวยงาม เลือกขนาดที่เหมาะสมกับเอกสารด้วยนะ เราจะใช้ ขนาดเท่าไหร่เราก็เลือกให้เหมาะสมนะ ดู เราใช้ A4 ในการเขียนจดหมายใช่ไหม เพราะฉะนั้นซองจดหมายก็ควรจะเป็นซองที่ใส่ A4 ได้นะ หรือแล้วแต่ประธานที่รับผิดชอบว่าอยากจะ ทำขนาดแบบไหนก็ create เอาเองได้เลย 4 ก็รายชื่อผู้ถวายพร้อมที่อยู่นะ ก็ตามได้จากตำแหน่งการเงินนั่นแหละ การเงินเนี่ยอาจจะบันทึกที่อยู่เป็นคริสตจักร ซึ่งข้อมูลที่อยู่คริสตจักรเนี่ยหาได้ในไฟล์ของอนุชน คือไฟล์ทุกอย่างเนี่ยสามารถหาได้ ในไดรฟ์ของอนุชนเลย ซึ่งใครที่ได้เป็นกรรมการเดี๋ยว กรรมการชุดเก่าจะเอาให้คุณ ได้สามารถเข้าถึงไฟล์ข้อมูลนั้นได้ เข้าถึงไดรฟ์ได้ ซึ่งในนั้นก็จะมีข้อมูลที่อยู่ของคริสตจักรด้วย ถ้าหากว่าบันทึกเป็นคริสตจักรเนี่ย แล้วก็ส่งไปให้คริสตจักรเลย ส่งจดหมายไปให้คริสตจักร และคริสตจักรค่อยเอาไปให้ผู้ที่ถวายงบประมาณอีกทีนึง แล้วก็หนึ่งคริสตจักรเนี่ยอาจมีผู้ถวายหลายคน เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะรวบรวมใส่ซองน้ำตาลใหญ่ ส่งให้ทีเดียวให้คริสตจักรเลยนี่ก็เป็นวิธีที่ ผมก็เคยใช้มานะ ก็คือคริสตจักรนึงอาจจะมีคนถวายหลายคนนั้นก็รวบรวมทีเดียวส่งไปเลยจะได้ ไม่ต้องหลายต่อนะ ตัวอย่างซองจดหมายก็เราก็ทำแบบนี้ ซึ่งในไฟล์ก็มีเช่นกันนะ ในไฟล์ที่ของกรรมการก็มีเก็บไว้ สามารถนำไปใช้ได้เช่นกัน ซองก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะ ซึ่งเป็นที่อยู่ของสำนักงาน และก็ชื่อของ ผู้ส่ง ในกรณีที่มาส่งให้ด้วยมือเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องใส่ที่อยู่ก็ได้ แต่ ถ้าหากว่าเราส่งไปให้คริสตจักรเนี่ย เราก็ ใส่ซองเข้าไป แล้วก็ใส่ที่อยู่เข้าไปแล้วก็ เปลี่ยนจากชื่อคริสตจักรเป็นชื่อของผู้ที่ถวายเงินเข้ามาสนับสนุนเข้ามา โอเคก็จบกับการทำจดหมายนะง่ายๆเท่านี้ สำหรับประธาน